สวัสดีครับมาเปิดตู้เซฟกับสล็อตpg เกมนี้หน่อยฮะโกยเงิน การปล้นสุดวายนะครับ สุดยอดมากนะครับเกมนี้เป็นเกมมาใหม่ที่ น่าเล่นเลยทีเดียวครับก็จะมีปลดล็อกตู้เซฟเป็นแถวแนวทะแยงมุมแบบนี้เลยนะครับนี่ รอดูจังหวะของนี่ฮะสัญลักษณ์วายมาครับมีจะเดินตามเส้นตามแนวนะครับ นี่ฮะ วายโดดๆแบบนี้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำได้ออกมาสุดยอดมากๆเลยครับนี่ ปล้นตู้เซฟกันง่ายๆแบบนี้เลย นี่ฮะ งัดมาซ่อนตัวง่ายๆแค่นี้เองครับเบ็ด2บาทแตกไปแล้วครับ อัดเบ็ดสูงๆให้ดูไปเลยครับ นี่ฮะเลเซอร์จับมาครับ ไหลลงมาปุ๊บปุ๊บนี่ฮะอย่าให้เจอตู้เซฟนะครับจังหวะนี้โดนตู้เซฟนะก็จะมีการสุ่มไป โดดไปอีก นี่ สวยงามครับดึงดูดเข้าหาตู้เซฟตลอดครับโจร สัญลักษณ์วายของเราครับโอ้โหสวยงามครับแบบนี้ โอ้โหสวยงามอีกแล้วครับไหลมาอีกแล้ว สุดยอดจริงๆครับเกมนี้ โอ้โหมาแล้วครับ scatter มา เราต้อง scatter มาจับตำวอดมาจับโจรครับแต่โจรปล้นไปได้แล้วครับจังหวะนี้ แต่จะอีกแค่2ตัวเองครับ ขออีกหน่อยแล้วกันโอ้โหมีเพชรมาแล้วครับ เพชรเริ่มมาแล้วครับนี่ โอ้โหสร้อยไข่มุกเพชรมาครับ ขอวาย สัญลักษณ์วายมาหน่อยนะโจรครับนี่มาแล้วเลเซอร์ ขึ้นมาบ่งบอกสถานะแล้ว ว่าวายจะเข้าตรงนี้ มาเลยจ้าแตกไป โอ้โห ไหลอีกแล้วครับ ไหลอีกแล้วครับ นี่ดิจิตอลตัวที่3ครับมาแล้วครับมาไม่เอ่ยอุ้ยพลาดไปนิดเดียวครับเมื่อกี้ ตัวที่3ยังพอได้ลุ้นครับ มาอีกแล้วครับมาเลยครับ พลาดกันไปนิดเดียว มาแล้วฮะเงินรางวัลก้อนโตครับผม เมกาเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด เทอร์โบให้ดูสักหน่อยฮะโอ้โหแตกมาแล้ว เอาไหลเยอะอีกแล้ว ไหลเฉยนะ นี่ฮะโอ้โหยังไหล สวยครับโอ้โหสวยไปอีกแล้วครับโอ้นาฬิกามาแล้ว จังหวะนี้นาฬิกาแตกแล้วครับโอ้โห อ้าวไหลไปต่อช็อตไปอีกครับโอ้โหช็อตไปอีกครับช็อตอีกแล้วครับ โอ้โห แตกไปแล้วครับตรงนี้ 2,169 เลยทีเดียวสนใจไปปล้นธนาคารกับเกมนี้ได้เลยนะครับผม นี่ครับแตกดีมากๆเลยครับเกมนี้